รู้ไหมว่าถ้าฉันเป็นควาย ฉันอยากให้เธอเป็นอะไร
เป็นนกเอี้ยงเหรอ ก็นกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่าอะไรแบบเนี้ย
ผิด
เอ้า แล้วจะให้ฉันเป็นอะไรล่ะ
เป็นโคลน ฉันจะได้จมปลักรักเธอไง หิว
กากชิบ ไม่เขินหรอกนะไอ้บ้า ไปไกลๆเลย
เอาทำไมทำร้ายจิตใจกันแบบนี้ เบ้เสียใจนะ
มามัวเสียจงเสียใจอะไร ไปอ่านนิยายได้แล้วไป
โอเคไม่ต้องดุกันเลย เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ผมทำให้เขารักก่อนจะตายในอีกหนึ่งปี โดยกระต่ายปากแดงตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับ นิยายเรื่องนี้มีอีบุ๊ก ถ้าใครสนใจก็ไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันได้นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ ยี่สิบสอง ถ้ายกอำนาจของแม่ให้ลรินทั้งหมด ลูกก็ยอมใช่ไหม คุณหญิงแม่กำลังโมโห ลรินหายออกไปจากบ้านพร้อมกับสาวใช้คนสนิทของเขาโดยไม่ใช้รถของตระกูล นั่นทำให้คนในบ้านไม่รู้เลยว่าลรินหายไปไหน แม้แต่สามีอย่างเปรมก็ไม่รู้ว่าภรรยาของเขาหายไปไหน ช่วงนี้พวกเขาโดนลอบโจมตีหลายครั้ง การที่ลรินออกจากบ้านโดยไม่บอกกล่าวทำให้พวกเขาไม่รู้เลยว่าร่างบางอยู่หรือตาย ถึงจริงๆการที่นายหญิงของบ้านจะออกไปไหนมาไหนโดยไม่จำเป็นต้องแจ้งก็เถอะ แต่กับลรินมันคนละกรณี ลรินเป็นโอเมก้าและตอนนี้คนที่คุมทุกอย่างภายในบ้านก็คือคุณหญิงแม่ ลรินจึงต้องแจ้งทุกอย่างกับคุณหญิงแม่ การไม่แจ้งครั้งนี้ก็เหมือนกับการหักหน้ากันไกลๆไหนจะเรื่องที่ไม่ใช่รถของตระกูลอีก รถของตระกูลมี จี พี เอส ติดตาม แต่ลรินไม่ได้ใช้ ตอนนี้พวกเขาเลยไม่รู้ว่าลรินอยู่ที่ไหน
ออกไปไหนมาไหนโดยไม่บอกกล่าวผู้ใหญ่ ใช้ได้ที่ไหน กลับมาฉันจะลงโทษให้เข็ดเลย
เอาเถอะครับแม่ ยังไงลรินก็เป็นนายหญิงของตระกูลนี้นะ จะออกไปไหนมาไหนจริงๆไม่ต้องแจ้งด้วยซ้ำ
เปรม เดี๋ยวนี้เข้าข้างโอเมก้านั้นมากกว่าแม่เหรอ ถึงเขาจะเป็นนายหญิง แต่ฉันก็เป็นนายหญิงใหญ่ของที่นี่นะ ออกไปไหนทำอะไรกับใครก็ต้องแจ้งฉัน ไปไหนไม่บอกแบบนี้มันหักหน้ากันชัดๆ
ผมว่าแม่เข้มงวดไปนะครับ ไม่ต้องถึงกับลงโทษหรอก แค่กล่าวตักเตือนก็พอ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงเข้าข้างแม่ และปล่อยให้แม่ลงโทษลรินตามสมควร แต่ช่วงนี้เขากับลรินใกล้ชิดกันมากขึ้น แถมงานที่บริษัทลรินก็ช่วยงานเขาทุกอย่าง หุ้นกับกำไรของบริษัทสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความรู้สึกต่างๆของเขากับร่างบางก็ดีขึ้นมาก จะปล่อยให้ภรรยาโดนแม่ลงโทษด้วยเรื่องเล็กๆได้ยังไง อีกอย่างแม่ของเขาไม่ชอบลริน ถ้าต้องโดนลงโทษเจ้าตัวต้องโดนหนักแน่ๆ
เปรม ลูกจะเข้าข้างมันมากไปแล้วนะ มันเป็นคนอื่นนะ ลูกจะเข้าข้างคนอื่นมากกว่าแม่งั้นเหรอ ถ้ายกอำนาจของแม่ให้ลรินทั้งหมด ลูกก็ยอมใช่ไหม นี่ลูกจะไม่เห็นหัวแม่แล้วใช่ไหมเปรม
แพรพนารายกล่าวอย่างโกรธเคือง ขาของเธอเริ่มอ่อนแรง รู้สึกเครียดที่เริ่มจะคุมลูกชายคนโตไม่อยู่ซะแล้ว คุณหญิงใจเย็นก่อนครับ วุฒิเข้ามาปลอบคุณหญิงแม่ก่อนจะพาไปนั่งที่โซฟาดีๆ แม่จะกล่าวตัดพ้ออะไรไปก็เชิญเถอะครับ ผมเบื่อกับการฟังคำสั่งแม่อย่างเดียวแล้ว เปรมตอบกลับอย่างเดือดดาลก่อนจะรีบเดินออกจากโถงกลาง ไม่เปิดโอกาสให้แม่ได้พูดอะไรอีก
เปรม
แม้แต่เสียงดังไล่หลังของคุณหญิงแม่ก็ไม่ทำให้เปรมหันหลังกลับมา ที่ผ่านมาเปรมทำตามคำสั่งแม่ทุกอย่าง แม่บอกว่าถ้าเชื่อแม่เขาจะได้เป็นผู้นำตระกูล จะได้ทุกอย่างที่อยากได้ เขาเชื่อแม่มาตลอด เรื่องภรรยาก็เช่นกัน ถึงจะบ่ายเบี่ยงมาตลอด แต่พอเอาเข้าจริงๆ เขาก็ยอมแต่งละรินเข้ามาตามคำสั่งของแม่ แล้วจะปล่อยให้ภรรยาที่แต่งเข้ามาโดนแม่ของตัวเองกำจัดเหรอ ฝันไปเถอะ เขาจะไม่ฟังคำสั่งแม่อีกแล้ว ตอนนี้เขาได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ทั้งตำแหน่งผู้นำตระกูล อำนาจ และภรรยาที่เหมาะสม ลับหลังเปรมไป คุณหญิงยุ้มหัวตัวเองจนเส้นผมสีดำที่รวบมาอย่างดียุ่งเหยิง เธอกัดฟันกรอด
วุฒทำยังไงดี เปรมไม่ฟังฉันแล้ว เอาแต่เชื่อนางลารินนั่น ฉันกำลังจะสูญเสียอำนาจ อีกหน่อยอำนาจคุมบ้านหลังนี้ ต้องตกไปเป็นของนางนั่นแน่
วุฒิพยายามลูบหลังของคุณหญิงชราเพื่อให้เธอเย็นลง แต่ดูเหมือนมันจะไร้ประโยชน์ คุณหญิงแม่กำลังคลุ้มคลั่ง คุณหญิงแม่ไม่เสียอำนาจไปหรอกครับ ยังไงคุณก็เป็นแม่ของคุณเปรม คุณเปรมยังตัดขาดคงไม่ได้แน่ๆ แค่ตอนนี้เขามีสิ่งสำคัญมากกว่าหนึ่งสิ่งแล้วเท่านั้นเองครับ
ๆ สิ่งสำคัญมากกว่าหนึ่งสิ่ง
ครับ พอสิ่งสำคัญทั้งสองสิ่งต้องมาเกลียดกัน มันทำให้เขาปวดใจนะครับ จะเลือกคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้ คนหนึ่งก็แม่ คนหนึ่งก็ภรรยา เขากุมมือคุณหญิงแม่เอาไว้ คุณหญิงแม่อยากให้คุณลรินท้องใช่ไหมล่ะครับ จริงๆแล้วตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยไม่ใช่เหรอครับ ตอนแรกที่คุณลรินไม่ท้องก็เพราะไม่เคยนอนกับคุณเปรมเลย แต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มสนิทกันแล้ว อีกหน่อยคุณหญิงแม่ต้องได้หลานแน่ครับ
หลานงั้นเหรอ นั่นสินะ ถ้ารออีกหน่อยเดี๋ยวโอเมก้านั่นก็คลอดผู้สืบทอดออกมาละ
วุฒิเม้มปาก ครับ เพราะฉะนั้นรออีกหน่อยเถอะครับ เดี๋ยวอะไรๆเข้าที่เข้าทางคุณเปรมก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเองแหละครับ วุฒิมีวาทศิลป์ในการโน้มน้าวคน เขารู้สึกเข้าใจ คุณลริน คุณเปรม แล้วก็แม่ของตัวเอง รู้ว่าคุณพูดยังไงให้ใครต่อใครเย็นลง แต่เขาทำได้แค่เข้าข้างคุณหญิงแม่นี่สิ วุฒิไม่มีอำนาจ เขาจะมีก็ต่อเมื่อคุณหญิงแม่มอบให้ ความลับเรื่องที่เขาเป็นลูกลับๆของคุณหญิงแม่ก็ต้องปิดบังเอาไว้ ชีวิตนี้ไม่มีทางหลุดพ้นจากแม่ของตัวเอง คุณเปรมยังพอหลุดพ้นได้หากเขาเลือกที่จะทำจริงๆ คุณลรินก็สามารถมีอำนาจเป็นของตัวเองได้ถ้าคุณเปรมมอบให้ ทำได้แม้กระทั่งแย่งอำนาจทุกอย่างมาจากคุณหญิงแม่ แล้วเขาล่ะ บุตรที่เป็นลูกลับๆของคุณหญิงแม่จะเอาที่ไหนมาหลุดพ้น ถึงคุณหญิงแม่ตายไปเขาก็คงเสียศูนย์ คุณเปรมอาจจะเก็บเขาไว้ในฐานะคนที่เคยอยู่ข้างคุณหญิงแม่ แต่คงไม่วานให้ทำอะไรสำคัญ จะออกไปโลกภายนอกก็คิดไม่ออก จริงๆเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้นอกจากคอยรับใช้แม่ของตัวเอง โลกแคบๆในตระกูลพิพัฒน์วัฒนะทำให้เขาคิดหรือทำอะไรเพื่อตัวเองไม่ออก ไม่มีที่ไหนที่เป็นของเขาเลย น่าอิจฉาทุกคนจัง คุณหญิงแม่แตะแก้มของเขา
ลูกเนี่ยเหมือนแม่จริง ๆ เลยนะ ทั้งฉลาดเชื่อฟังคำสั่ง เป็นเด็กดีมาตลอด ถ้าลูกเป็นอัลฟาก็ดีสิ จะได้เป็นผู้นำตระกูลแทนเปรมให้แม่ชื่นใจ
ฟึบ ลารินสวนหมัดเข้าที่หน้าท้องของคนร้ายอย่างแรง จนเจ้าของชุดคลุมสีดำล้มตึง ตรงหน้าเขามีคนใส่ชุดคลุมสีดำมากมายนอนกองกันอยู่ และเมื่อกี้เป็นคนสุดท้าย น่าเสียดายที่ไม่ได้ฆ่า ไม่คิดว่าเจ้าพวกนี้จะมาจับผมมือเปล่า ไม่งั้นผมคงแย่งปืนพวกมันมาแล้ว ชัยพจน์ยิ้มกริ่ม พลางมองไปที่ปืนกระบอกหนึ่งที่เหน็บอยู่ที่เอวของลาริน แต่คุณก็มีปืนของตัวเองนี่ครับ ไม่ใช่ว่าใจดีไม่ฆ่าพวกเขาเหรอ ลารินยักไหล่ ผมเปลืองกระสุน ถ้าใช้หมดผมต้องเสียเวลามาหากระสุนเปลี่ยนอีก น่ารำคาญจะตาย สู้แย่งของคนร้ายมาใช้ดีกว่า นักฆ่าอย่างเขาเนี่ยเหรอใจดี ไม่มีทางหรอก อยากฆ่าก็ฆ่า แค่คนพวกนี้ไม่มีค่าพอให้ฆ่าเท่านั้นเอง ไหนจะเปลืองกระสุนอีก
เนี่ยนายหญิงไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ
ซูซี่รีบวิ่งเข้ามาสำรวจรารินทันที
ถ้ามีรอยช้ำนายท่านจะสงสัยเอานะคะ
มาทาก็รีบมาสำรวจตัวเขาเช่นกัน เพราะรารินก็หงุดหงิดและอยากอัดคนระบายอารมณ์ ซูซี่กับมาทาเลยไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองสักที แต่พอเห็นฝีมือของนายหญิง พวกเธอก็วางใจ ถึงจะเคยเห็นตอนที่มีนักฆ่าบุกเข้ามาวันนั้นแล้วก็เถอะ แต่เห็นทีไรก็อดเชื่อสายตาตัวเองไม่ได้ว่าร่างเล็กๆนั่นจัดการศัตรูมากมายด้วยตัวคนเดียวได้ยังไง ลารินปล่อยให้คนสนิทสำรวจจนพอใจ เขาก็รู้สึกดีเหมือนกันที่มีคนคอยเป็นห่วง จะบอกว่าครั้งแรกในชีวิตก็ไม่เกินจริง มันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว น่าเสียดายที่อีกหน่อยเขาก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้ว ถึงนี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นเธอสู้ก็เถอะ แต่สุดยอดไปเลยฮะ อยากรู้จริงๆว่าเธอไปฝึกมาจากไหน ชัยพลลูบคางพลางมองเขาอย่างฉงน ข้อมูลที่ได้ไปไม่มีบอกนะครับว่าผมไม่ได้ไปฝึกที่ไหน ไม่ได้ฝึกในชาตินี้แต่ฝึกในชาติหน้า ฝึกในโลกอนาคต ก็นั่นแหละที่ฉันแปลกใจ ข้อมูลที่หามาได้บอกว่าเธอไม่ได้รับแม้แต่การศึกษาในตระกูลจันทิมาน แน่นอนว่าคงไม่ได้รับการฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วย ตระกูลพิพัฒน์วัฒนะที่เคร่งธรรมเนียมแบบโบราณคงไม่ยอมให้นายหญิงที่เป็นโอเมก้าออกมาต่อยศัตรูแบบนี้แน่ ถึงจะยกเว้นในกรณีที่นายหญิงเป็นอัลฟา แต่เธอเป็นโอเมก้ายายแก่ในตระกูลคงปรี๊แตกทันทีที่รู้แง่แง่ ลารินยิ้มมีเลศนัย ผมว่าคุณมาถูกทางแล้ว เพียงแต่ไม่ว่าจะหาเหตุผลหรือความสมเหตุสมผลอะไรมาวิเคราะห์ คุณก็ไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าผมฝึกมาจากไหน น่าเสียดายจัง บอกหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่แหละครับ เก็บเป็นความลับไว้เถอะ ลึกลับจังเลยนะ เขาบอกคนลึกลับจะมีเสน่ห์น่าค้นหาไม่ใช่เหรอ เหมือนวัตนาเบ้ไง ชัยพจน์ยิ้มกริ่ม งั้นกระผมขอไปส่งคนมีเสน่ห์ที่บ้านได้ไหมครับ จะปล่อยให้นายหญิงอย่างคุณหัวรถเมล์กลับก็ยังไงอยู่ ลารินนิ่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ แบบนั้นก็ได้ครับ อยากรู้ปฏิกิริยาของสามีเหมือนกัน กึก ทันทีที่รรินก้าวขาลงจากรถ เขาก็เห็นเปรมรีบตรงมาทางนี้พอดี เดาว่าคงอยากจะกระชากเขาออกมาตั้งแต่เห็นรถที่ติดตราสัญลักษณ์ของกลไกลมาศแล้วล่ะ ลริน ทำไมเธอถึงมากับชัยพจน์ เปรมถามเขาด้วยเสียงเย็นๆ คงไม่กล้าตะคอกใส่เขาเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น แต่ดูจากน้ำเสียงก็คงไม่พอใจนั่นแหละ ไม่ได้โดนโกรธมาสักพักแล้วแฮะ ผมเจอเขาระหว่างไปเดินเล่น เขาเลยมาส่งนะครับ เขาตอบไปตามตรง ถึงจะตัดรายละเอียดไปมากโขเลยก็ตาม แล้วทำไมเธอไม่ใช้รถของตระกูลล่ะ เขาบอกว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวเลยไม่ใช้รถของตระกูลนะครับ ชัยพจน์เป็นคนตอบแทน เปรมมองค้อนชัยพจน์ ฉันถามภรรยาของฉันไม่ใช่นาย รถมันติด จี พี เอส ผมรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวเลยไม่ได้ใช้ครับ ไม่คิดว่าคุณจะซีเรียส งั้นก็บอกให้ฉันเอาออกให้ก็ได้ หรือจะไปรับฉันก็ได้ ไม่เห็นต้องไปกับชัยพจน์เลย ทำอย่างกับว่าคุณว่าอย่างนั้นล่ะ ไปบริษัทตั้งแต่เช้าไม่ใช่เหรอครับ ปกติเปรมจะไปไปกลับกลับระหว่างบ้านกับบริษัท ซึ่งก็นานๆทีกว่าจะกลับบ้าน แต่ช่วงนี้เปรมกลับที่บ้านถี่ขึ้น เพราะระดินไม่ได้ไปบริษัทกับเขาทุกวัน และวันนี้เปรมก็ไม่ได้อยู่บ้านพอดี เรื่องนั้น เอาเป็นว่าผมขอโทษครับที่ไปไหนไม่บอก นี่ก็รบกวนคุณชัยพจน์มามากแล้ว ให้เขากลับไปก่อนแล้วเราค่อยไปคุยกันต่อในบ้านดีกว่าครับ เอาอย่างนั้นก็ได้ เปรมว่าพลางมองค้อนไปที่ชัยพจน์อย่างมุ่งร้าย ชัยพจน์ยักไหล่ไม่สนใจท่าทีของเปรม งั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะปะทะกับเปรม อย่างน้อยก็จนกว่าลารินจะตัดสินใจหย่า เมื่อถึงเวลานั้นไม่ว่าเปรมจะยอมให้หย่าหรือไม่ เขาก็จะพยายามทุกวิถีทางเพื่อพาลารินออกมา ลับหลังชัยพจน์ไป เปรมหันมาพูดกับลารินต่อ สรุปแล้วเธอหายไปไหนกันแน่ แค่เดินเล่นคงไม่ทำให้หายไปเป็นวันแบบนี้หรอกนะ ลารินเอื้อมไปจูบเปรม เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อใจผมแล้วเหรอครับ เขาพูดต่อ ผมไปเดินเล่นจริงๆ แค่เบื่อบรรยากาศในตระกูลกับบริษัทเท่านั้นเองครับ ไหนคุณจะงานยุ่งทั้งวันอีก ผมไม่อยากกวนคุณเท่าไหร่ ที่หายไปเป็นวันเพราะไม่ได้เอารถไป ยังไงก็ต้องช้ากว่ามีรถอยู่แล้วครับ เปรมกอดลารินแน่น ถึงอย่างนั้นก็อย่าทำให้ฉันเป็นห่วงนักสิ ลารินลูบหลังเปรมเป็นการปลอบ สายตามองออกไปข้างหน้าอย่างเย็นชา แบบนี้ถือว่าเริ่มหลงหรือยังนะ <laughs> ติดตามต่อในเล่มสอง เอ๋ เล่มเล่มสองอะไรอะอ๋อ ไม่มีนี่หว่า <laughs> โทษโทษโทษไม่มีอะไร เอาเป็นว่าไปดูท้องบทกันหน่อยแล้วกันนะครับ เอไหนนะ ไรทอกท้องมาคุยกันก่อนไปเล่มสองกันเถอะดูเหมือนแผนการแก้แค้นของลรินใกล้สำเร็จแล้ว แต่บทสรุปของพวกเขาจะเป็นไงต่อลรินจะตายจริงๆไหม แล้วสรุปใครเป็นพระเอก เปรมรักลรินแล้วจริงๆเหรอ ติดตามต่อได้ทั้งสองเลยค่ะ แต่เราคงน่าจะไม่ต้องอะไรมากมายนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็จบไปนานแล้วเนาะ คงไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง ดูเหมือนไร้จะบอกว่าเยอะไป มีคนเดาทางเรื่องนี้อีกคนแล้วค่ะ ถึงจะเดาพระเอกได้ แต่ก็ไม่มีใครเดาตอนจบได้สักคน ซึ่งดีมาก จะได้พีคจริงๆ เรื่องพระเอกไร้บอกใบ้มาเยอะมากจริงๆค่ะ ไม่แปลกที่คนจะเดาถูก จริงๆ มันไม่ใช่กิมมิคที่ไร้จะเอามาเป็นปริศนาธรรมของเรื่องอยู่แล้ว แต่เห็นคนสงสัยกันเยอะเลยไม่บอกซะเลย <laughs> โอเคเราไม่ต้องอะไรมากก็ได้นะ เพราะว่าไรเขาเขียนจบมานานมากแล้วนะ เราแค่มาอ่านย้อนหลังเฉยๆ ซึ่งมันมีต่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วง ถ้าไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคนที่เขียนกระต่ายปากแดงด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากคุณ เอ่อ อะไรอะออเซอร์คุง ใช่ป่ะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ พักหลังมานี้รู้สึกว่าน้ำท่วมทุ่งไปหน่อยนะแอด <laughs> ถ้าน้ำท่วมทุ่งต้องไปไล่จับปลานะครับ สมัยหนุ่มๆทำบ่อยอ่ะเออตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว มันค่อนข้างปวดหลังอ่ะ กรอบแกรบกันเลยทีเดียว ไปดูคอมเมนต์ที่สองกันเลยครับจากแม่มดน้อยขี้ดื้อขี้งอน ชอบนะช่วงสนทนาท้ายคลิป ทั้งขำทั้งฮา สรุปเราบ้าหรือแอดบ้าเนี่ย เอาเป็นว่าต้องมีใครสักคนที่บ้า แต่ผมปกตินะ ใครบ้าก็คิดเอาเองนะ หยอกหยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่น รักหลอกจึงหยอกเล่น ไปดูคอมเมนต์ที่สามกันเลยครับจากคุณตุ๊ตู่เอ็นอาร์ซี เห็นคนขอนิยายจีนโบราณไทยย้อนยุคมาเยอะเลย มีโอกาสจะได้ทำไหมคะ อยากฟังเหมือนกันค่ะ อันนี้บอกไม่ได้นะขอรับ เป็นความลับของทางสวรรค์น่ะ ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะขอรับ ติดตามไปก่อนเข้าใจไหม เดี๋ยวถ้ามันจะมานะมันมาเองไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วง ไปดูคอมเมนต์ที่สี่กันเลยครับจากเอ่อฟ้าใสใช่ไหม แอดมาอ่านนิยายทำไมข้างๆรั้ว อ๋อข้างรั้วเนี่ยเหรอข้างหลังเนี่ยเหรอ พอดีว่าเห็นในนั้นไม่มีใครอยู่นะกะว่าจะอ่านนิยายเสร็จจะหาของไปขายสักหน่อย ทำธุรกิจรายได้เสริมน่ะ ธุรกิจส่วนตัว ถ้าตู้เย็นในบ้านใครหายก็ไม่ต้องสงสัยนะ โอเคผมยืมไปก่อน เดี๋ยวชาติหน้ามาคืน <laughs> ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับจากคุณมอนม่อน ม่อนม่อนเปล่า ม่อนม่อนมอนม่อนมันมัน แอดกินอะไรเข้าไปคะแต่ละวัน จะได้ไม่กินตาม กินบ้านกินเมืองครับ เพราะแม่ชอบบอกว่าผมนอนกินบ้านกินเมือง เอ้า นี่ผมเป็นปลวกเหรอ หรือจริงๆแล้ว ผมเป็นปลวก ไม่เอานะ โอเค จะบ้าน้อยๆสักคลิปแล้วกันนะ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับช่วงเสนอห้าคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากร่วมสนุกคุณสามารถร่วมสนุกง่ายๆ เพียงแค่คอมเมนต์อะไรก็ได้มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครอยากจะปั่น อยากจะกวนบาทา อยากจะกวนโอ้ยอยากจะกวนตีนก็จัดมาได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันนะ ผมชอบ เอาจริงๆชอบ ชอบอยู่แล้วคนเล่นแบบเนี้ย แต่ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จบแล้ว สวัสดีครับ ผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออ ไม่ต้องกด